สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงปตท.พิมายแล้วนะครับ ตอนนี้รอช่างหลุนกับช่างนิวนะครับ ตามหลังมานะครับ นี่ผมก็ขับของลูกค้ามีนบุรีนะครับ กว่าจะถึงก็จะจอดนอนนะครับ จอดนอนอยู่ที่พิมายก่อนเข้าโคราช วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ กรุงเทพนะครับเพราะขาขึ้นรถไม่ติดนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับจะจอดรอกันก่อนนะครับ ตอนนี้ รอช่างหลุนกับช่างนิวมานะครับ ก็ผมก็มาถึงตลาดพิมายปตท.พิมายนะครับกำลังทานข้าวเสร็จนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผม ก็ส่งรอบนี้นะครับ ในเขตที่ห่าง ประมาณ200ประมาณ400กิโลก็จะเป็น2คันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เหลืออีก2คันก็จะเป็น ลูกค้ามารับที่บ้านนะครับผม2คันสุดท้ายก็ลูกค้าจะมารับที่บ้าน2คัน ก็จะไปส่งวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ของลูกค้ามีนบุรีนะครับ ก็ทั้งหมดเหลืออยู่4คันนะครับ ปิดปีใหม่นะครับ ในระยะที่เราเดินทางไกลก็จะเหลืออยู่แค่2คันครับที่ได้เดินทางไกล ก็นี่แหละฮะ2คันก็กับช่างนิวนะครับกำลังตามมานะครับ สำหรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเพจ จักรินรถปลดป้ายนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ ปีใหม่ นะครับหลังปีใหม่นะครับผม65นะครับ ก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ผมพยายาม หารถที่สวยนะครับเดิมๆมาให้พี่น้องชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะครับผม 1.6 นะฮะ เดิมๆนะครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนนะครับรถบางเดิมทั้งคันเลยรุ่นนี้นะครับ ยังที่สวยอยู่นะผมก็รอช่างนิวช่างหลุดมานะครับ ราคาขายก็200,000นะครับ39,000 บาทนะครับ 239,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีคนโทรมาหรือคอมเมนต์เยอะมากนะครับขายเท่าไหร่นะครับดูคลิปให้จบด้วยนะครับผมนะฮะดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ผมขายแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าใครจะสั่งจองรถนะครับซื้อหรือซื้อรุ่นนี้นะครับมัดจำเบื้องต้นนะครับ30,000 บาท เฉพาะ รุ่นนี้นะครับปี14นะครับรุ่นนี้ ครับมัดจำขั้นต่ำที่30,000 บาทนะครับผมถึงจะรับมาทำให้ได้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้คืออย่าจะไม่รับนะครับผมนะฮะคันนี้30,000 บาทนะครับรับมัดจำนะครับ หรือสั่งจองทำนะครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นปี11 12มัดจำแค่10,000 บาทนะครับผม นะฮะ ก็ขออนุญาตจอดพักนอนพักการ พักผ่อนนิดนึงนะครับผมเพื่อจะขับรถต่อนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูเยอะๆด้วยนะครับผมนะฮะ ต้องการยอดทั้งหมด 40,000 คนนะฮะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ